พร้อมแล้วเนาะ
ไปเลยครับผม
หัวใจเต้นตุบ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 ราคาตอนนี้เก้าเก้าสิบบาท
เก้าสิบ
เพิ่มเติมอะไรดีจ๊ะ
เพิ่มเพิ่มเติมเอาไปร้อยยี่ฮะใส่เนื้อเข้าไปได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมแถมหยิบมาเลย
ครับผม เดี๋ยวเติมเติมเนื้อเข้าไปหน่อยครับผมเอาไปร้อยยี่ครับผม
เอา เอาเอาก้อนนี้เนาะ
ครับผม
ฮึบฮึบเฮ้ย
เอาร้อยร้อยยี่ฮะเอาร้อยยี่พอแล้วครับผม
เอาร้อยยี่เหรอมันมันไปร้อยร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะ
เออครับผมเอาสักร้อยยี่พอแล้วครับผม
สักครึ่งหนึ่งเนาะ
ครับผม
พ่อหนุ่มใจเย็นนะ
ครับครับครับ
เนี่ยแดงอ่องตองเห็นปะบึ้ม โอเคร้อยสามสิบเจ็ดเอาร้อยยี่สิบโอเคนะพี่นะ พี่ชายหั่นเลยเนาะ
ครับผม
หั่นเลยเนาะ
ครับผมตัดเลยครับผม ตายไม่เอาเรื่องครับผม
นี่ ผมตายไม่เอาเรื่อง
ใช่แซ่บตายไม่เอาครับผม
ไปเปลือยใหม่ๆเลยจ้ะ ปึ๊บเลือกได้เลยนะจ๊ะป๋าเดี๋ยวสองถาดสุดท้ายเลยจ้ะ
ดีนะที่ไม่บอกว่าของทอดเลย
อ่า เรียกลุงไม่ได้ เรียกลุงก็หยิบน้อยเยอะดิ เรียกป๋าไปเลยลูกพี่ น้ำต้มปรุงยังไงจ๊ะ
เอา
ผมตายไม่เอาเรื่อง
ต้มแซ่บครับผม
ต้มแซ่บเนี่ยออกเปรี้ยวนะลูกพี่
ครับผม เอาเปรี้ยวนิดนึงครับผม ผมได้ครับผม
อ่าต้ม ฮะ
ผมได้ผมได้
ผมนะต้มขมหน่อยลูกพี่
ลวกกันเนี่ยโอ้
ฟ้าวซื้อเด้อ
เอ้าชำระตังค์ครับผม
ไล่ลูกค้า
หนึ่งร้อย
โอ้โหครับ
แล้ว
ยี่สิบบาท
ร้านนี้ครับ แน่นอนครับผม
แถมให้เรียบร้อยแล้วนะ
ครับผมขอบคุณครับ
เปลือยๆใหม่ๆเลยนะพี่นะ เป็นไงแซ่บไหม
แซ่บแซ่บอร่อยครับ
แซ่บเลยนะ ผมบอกเลย
กินทุกนัดเลยครับ
นี่เอ็นแก้วปากหนาม ดูตาช่างเด้อเริ่มหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาท เอาอะไรเพิ่มเติมดี นี่เลยปรุงดำไปเพิ่มเนาะนี่ปึ๊บแถมเรียบร้อยหั่นเลยนะพี่เนาะ โอ้โหโอ้ยอมชมพู ไปเปลือยไหมไหมโอ้โห อือหือแทบไม่ออกแรงจ้ะ อือหือบึบ
เอาแล้ว
บึบ
คนไปทำงานไม่ทันเหรอเป็นคนที่คนกลางใช่ไหม
โอ้ย หัวจะปวด
ร้อยหกสิบสอง
หนึ่งร้อยหกสิบสองเอาหนึ่งร้อยหกสิบบาท แถมให้เรียบร้อยแล้วจ้ะปรุงน้ำต้มเลยดีจ้าป๋าฮะไส้อ่อนเหรอ แถมแถมมา
เอา
มาเจ๊แถมนะเว้ย ไม่ใช่ฉันเว้ย
ซื้อมาให้
อือหือ อือหือเรียบร้อยเปื่อยๆใหม่ๆเลยจ้ะ บริการหั่นฟรีปรุงฟรีมีน้ำจิ้มครับ ร้านผู้การวันนี้บริการอยู่คลองถมอำเภอ บ้านผือนานิยมจังหวัดอุดรฮะหนึ่งร้อยหกสิบบาทล้นถุงถุงเล็ก ๆ อย่างนี้นะ ล้นเลย โอเค ส่งเจ๊มืดแล้วเตรียมตัวกลับบ้านเว้ยเฮ้ย